วันนี้นายกรัฐมนตรีแพทองธารได้แถลงผลการเจรจาแก้ไขสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ระบุว่าผลลัพธ์เป็นไปด้วยดีหลังจากที่ได้พูดคุยโดยตรงกับนายฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา และสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภา ท่านนายกเผยว่าการเจรจาในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยได้ดำเนินการผ่านหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นระดับนโยบาย หน่วยงานความมั่นคง และก็กองทัพนะครับทำให้สถานการณ์กลับมาสงบเรียบร้อย โดยเน้นการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีสำหรับการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือว่า JBC ได้รับการยืนยันว่าจะจัดขึ้นในวันที่ 14 มิถุนายนนี้แน่นอนนะครับ ส่วนกรณีที่กัมพูชานั้นต้องการนำเรื่องนี้ขึ้นศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ รัฐบาลไทยยืนยันไม่รับเขตอำนาจศาลโลกนะครับ ด้านมาตรการชายแดนนั้นยังคงเปิดปิดด่านตามกรอบเวลาตามปกติ ไม่มีการปิดอย่างถาวรตามข่าวลือ เพื่อไม่ให้กระทบต่อการค้าขายของประชาชน แต่ว่าท่านนายกได้ขอความร่วมมือสื่อมวลชนในการนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องไม่สร้างความแตกแยก พร้อมย้ำว่าทั้งสองประเทศต้องการสันติภาพ และการขับเคลื่อนเศรษฐกิจมากกว่าความขัดแย้ง เมื่อถูกถามว่าสามารถรับประกันได้หรือไม่ว่าจะไม่เกิดสงคราม นายกรัฐมนตรียืนยันว่าจะไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นกับประชาชนอย่างแน่นอนครับ